แกนนำแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ถก ความคืบหน้าคณะทำงานเปลี่ยนผ่านเก้าอี้ประธานสภา ด้อมส้ม ตะโกนใส่แกนนำเพื่อไทยพิธาต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคก้าวไกลผู้สื่อข่าวรายงานว่า ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีแกนนำแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ทยอยมาร่วมประชุมอาทิ นายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติ ปช นายสุพันธ์มงคลสุธีรองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย ทสท และพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย สร เป็นต้น จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึง ทั้งนี้ทันทีที่เดินทางมาถึงได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนที่เรียกร้องเรื่องที่ดินทำกินและปัญหา ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจทำร้ายร่างกาย โดยนายพิธาได้เข้าไปพูดคุยรับฟังปัญหาและรับปากจะเข้าไปช่วยดูแลให้ ในเวลาเดียวกันนายแพทย์ชลน่าน สีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พท เดินทางพร้อมนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรค โดยมีนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลลงมารอต้อนรับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีแฟนคลับพรรคกลุ่มหนึ่งมาดักรอให้กำลังใจ นายพิธาและทีมงาน โดยเมื่อแกนนำพรรคเพื่อไทยเดินทางมาถึง กลุ่มแฟนคลับพรรคก้าวไกลได้ตะโกนใส่หน้าด้วยน้ำเสียงไม่พอใจว่าเพื่อไทยได้ยินไหม พิธาต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรีและพรรคก้าวไกลต้องได้เป็นประธานสภา ต้องกลับมติของประชาชนให้พรรคก้าวไกลเป็นผู้ชนะ อย่าเสียสัตย์เพื่อชาติเหมือน รักษาความเรียบร้อยความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ รสช ขณะที่นายแพทย์ชลน่านได้เดินเข้าไปภายในที่ทำการพรรคโดยไม่มีการตอบโต้ใดๆ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการประชุมในวันนี้จะพูดคุยเรื่องความคืบหน้าในการทำงานของคณะเปลี่ยนผ่านแต่ละคอนะ รวมถึงต้องจับตาการพูดเรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎร พรรคก้าวไกลและเพื่อไทย นายชัยธวัฒน์กล่าวก่อนการประชุมถึงข่าวที่ระบุพรรคเพื่อไทยจะไม่เจรจาในตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรโวอาไม่เป็นความจริง เพราะวาระสำคัญในวันนี้คือ การรับทราบรายงานความคืบหน้าของคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านและความคืบหน้าเรื่องตำแหน่งประธานสภา ส่วนข่าวที่ปล่อยออกมาในขณะนี้เชื่อว่าทั้งเพื่อไทยก้าวไกลและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ยังมั่นใจว่าการร่วมกันและการร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูระบอบประชาธิปไตยรัฐสภาในประเทศไทย พร้อมย้ำว่าขณะนี้สัญญาณมีสัญญาณที่ดีแน่นอนและขอให้ฟังการพูดหรือให้สัมภาษณ์จากแกนนำของสองพรรคร่วม รัฐบาลเท่านั้น